สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโค้ชปูเป้นะคะ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ Bullet Journal for Athlete จัดระเบียบความคิดชีวิตนักกีฬา ไอเดียนี้นะคะมาจากหนังสือ The Bullet Journal Method นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปติดตามหาซื้อได้นะคะของคุณไรเดอร์นะคะ Bullet Journal for Athlete ในวันนี้จัดระเบียบความคิดชีวิตนักกีฬา โค้ชปูเป้ก็ได้ซื้อหนังสือมานะคะ ก็มาลองทำนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือมีสมุด หรือหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ ที่เราจะใช้เขียน Bullet Journal นะคะ แล้วก็ปากกานะคะ อุปกรณ์ไฮไลท์หรือว่าอุปกรณ์ที่เราจะตกแต่งนะคะ ถ้าแรกยังไม่มีก็ใช้แค่ปากกาแท่งเดียวก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น masking tape เอามาใช้ตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมีพวกสีนะคะ สีที่เราเลือกใช้ก็เป็นสีโปสเตอร์นะคะ จะเป็นสีน้ำก็ได้นะคะ เราก็เตรียมเพื่อที่จะมีวาดรูปประกอบนะคะ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ก็เตรียมสติกเกอร์ไว้ได้นะคะ เอาละค่ะ มาถึงหน้าแรกนะคะ อันนี้จะเป็น Year Log นะคะ ก็จะเป็นการเซต ปฏิทินนะคะ ขึ้นมาใน2หน้ากระดาษเราจะมีทั้งหมด 12 เดือนเลย ถ้าในสมุดเล่มนั้นมีอยู่แล้วนะคะ เราก็ เขียนเพิ่มเติมลงไปว่าในปีนั้นเราจะมีอะไร เหตุการณ์อะไรสำคัญบ้าง ถ้าไม่มีเราก็ทำเป็นตารางแบบนี้ก็ได้นะคะ ทำเป็นเดือนๆนะคะ อันนี้จะเป็น Monthly Log นะคะ อันนี้ก็จะตกแต่ง เดือนนี้ก็คือเดือนกรกฎาคมหรือว่า July นะคะ ก็ลองตกแต่งดูอันนี้ไม่มีธีมนะคะ ก็มั่วๆไปนะคะ แต่ว่ามีรูประบำใต้น้ำ มีรูปนางเงือกนะคะ ที่เข้ามา เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแรกที่ลงสอนจริง หน้านี้นะคะ จะเป็น Monthly Log นะคะ Monthly Log ก็คือจะเป็นช่วงเดือนนะคะ ซึ่งในหนังสือของครูปูเป้มีมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเขียนว่าเดือนนี้เราจะมีเหตุการณ์อะไรที่เราต้องทำบ้าง พอเป็น Monthly Log เสร็จนะคะ หน้าต่อมานะคะ เราจะเป็น Habit Tracker นะคะ ก็คือสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันเป็นนิสัยนะคะ อย่างเช่น เดือนนี้มี 31 วัน แต่อันนี้แอบเขียนไม่พอนะคะ ก็เราอยากจะทำให้มันเป็นนิสัยมีอะไรบ้าง กินข้าวเช้า การ เล่นโยคะ มีการอ่านหนังสือ อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เขียนไว้ แล้วก็หน้าถัดมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ mood tracker นะคะ เป็นอารมณ์ในแต่ละวันนะคะ อันนี้ก็เซตเป็น 5 อารมณ์ มีสดชื่นมากเลย รู้สึกดีนะคะ รู้สึกปานกลาง หน้าถัดมานะคะ ก็จะเป็น weekly log นะคะ ก็จะเป็นการเซตรายสัปดาห์นะคะ weekly log เนี่ย เราจะทำ7วันนะคะ อย่างของคุณครูก็จะเริ่มวันอาทิตย์ จบด้วยวันเสาร์นะคะ แล้วก็จะมี next week เพื่อที่จะ ให้คำแนะนำว่าจะทำอะไรต่อ แล้วก็จะมี สิ่งที่เราอยากจะเขียนเพิ่มเติมอย่างเช่นการดื่มน้ำ drink tracker นะคะ หรือว่าการทำคอนเทนต์ใน YouTube นะคะ shopping list นะคะ โน้ตนะคะ ถ้าอย่างของน้องๆนักกีฬาก็อาจจะมีการเขียนว่า training tracker ก็ได้ เป็นการซ้อมนะคะ วันนี้มาซ้อม หรือเปล่านะคะ แล้วก็เขียนไว้หรือว่าอาจจะแบบซ้อมอะไรบ้าง แล้วก็short note ตรงนี้ได้ นะคะ ย้อนไปนิดนึงตอนเริ่มนะคะ เราควรที่จะมีสารบัญด้วยนะคะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการเขียน มุมกระดาษเป็นเลขหน้านะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังสามารถเขียนอย่างอื่นได้นะคะ ว่าจะเป็นเรื่องของการ จัดตารางนะคะ ในเรื่องของสิ่งต่างๆในชีวิตนะคะ ที่เป็นเหมือน ทั้งปีเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่ให้เราได้รู้นะคะ แล้วก็จะมีที่เพิ่มเติมก็จะมีเป็น wish list นะคะ เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้น อาจจะมีแบบเป็นการ เราอยากไปเที่ยวที่ไหน travel to go อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เราจะเขียนว่าตอนนี้ current ตัวเราตอนนี้เป็นยังไง ให้เราวาดออกมาแล้วก็เขียน short note ไว้ แล้วก็ future เราอยากเห็นตัวเองในปีหน้าเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นการจดบันทึกแบบเก่านะคะ ซึ่งจริงๆก็ว่าดีแล้วนะคะ เป็น mind map แต่ว่ามันยังเซตรายละเอียดความคิดไม่ได้ดีเท่านี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองซื้อ The Bullet Journal Method นะคะ ของคุณ Ryder Caron นะคะ เอามาอ่านนะคะ แล้วก็ น้องๆนักกีฬาก็ลองดูว่าคอนเทนต์ตรงไหนที่มัน match กับตัวเองนะคะ ลองคิดลองเขียนลงไปนะคะ ก็คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบาย